ผมให้อิสระแฟนจนมากเกินไปจนเจอทำลายความรู้สึกซ้ำๆจนบางทีผมระแวงและพูดแต่เรื่องเดิมๆที่เธอทำกับผมทำยังไงถึงจะกลับมาเชื่อใจเธอได้เหมือนเดิมอีกครั้ง เราไม่เชื่อใจผู้หญิงเราเชื่อใจศักยภาพตัวเราเอง เท่านั้น อย่าเชื่อใจผู้หญิงหน้าไหนเด็ดขาดนอกจากตัวเราเองไม่มีผู้หญิงที่เชื่อใจได้ไม่มี และการที่เราระแวงและพูดเรื่องเดิมซ้ำๆที่เธอทำกับเราร่วมคืออะไรมันคือการที่เราพยายามด้อยค่าผู้หญิง เรารู้ลึกๆในตัวเราเองว่ากูไม่เจ๋งพอจะดึงดูดผู้หญิงคนนี้แล้วคนอื่นที่สวยพอๆกับเธอ กูทำไม่ได้แล้วงั้นกูทำยังไงดีเอาความผิดที่เธอทำมาวนย้ำๆซ้ำๆและรู้ป่ะสิ่งที่เราทำคืออะไรมันคือความอ่อนแอที่ผู้หญิงรู้สึกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่เจ๋งพอว่ะ เดี๋ยวกูไปอีกดูไปทดลองอีก ทดลองเอาเวลสูงไม่เอาโดน เขาจับมือจับตูดไปเอากันแล้วแล้วก็ค่อยกลับมาหาผู้ชายคนนี้อีกทีหนึ่ง จะเกิดการทดลองซ้ำๆจนถึงจุดหนึ่งที่สุ่มมากพอแล้วผู้หญิงเจอคนที่เอาเธอเธอก็จะไปจากเรามันมีเท่านี้ ถ้าถามว่าทำยังไงนะ ข้อที่1ฉันไม่เชื่อใจผู้หญิง ฉันเชื่อใจตัวฉันเอง ข้อที่2สิ่งที่ผู้หญิงทำผิด ไม่ได้ผิดกับเราไม่ได้ผิดกับเธอเธอแค่ทำตามธรรมชาติของเธอ ก็เรื่องของเธอไปเราจะทำยังไงก็เรื่องของเรา ฟังต่อข้อที่3ผู้หญิงเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ไปจีบคนนู้นทีไป friendly กับคนนี้ทีไปจับก้นตรงนั้นไปโดนจับก้นตรงนี้ถ้าเธอทำตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีเราโอเคกับตรงนี้ไหม ถ้าโอเคไปต่อกลับมาที่ข้อ1กูเชื่อใจในตัวเองไม่ได้เชื่อใจในผู้หญิงอ๋อผู้หญิงจริงๆเขาก็นิสัยประมาณนี้นะ อ๋อเขาชอบถูกจับก้นแล้วก็จับบ้างอะไรบ้างสนุกดีว่าเป็นเครื่องมือทางเพศถ้าผู้หญิงเขาจะวาง positioning ตัวเองจุดยืนตัวเองว่าเป็นเครื่องมือทางเพศ ให้กับผู้ชายหลายๆคนให้ได้จับตูดแต่เนี่ย เราต้องไปเดือดร้อนเธอไหมไม่ต้อง งั้นกลับมาอยู่ที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิม เป้าหมายเราคืออะไรต้องการผู้หญิงที่จับคู่แบบรักเดียวใจเดียวและสร้างตัวกับเรา เราควรเลือกผู้หญิงนิสัยแบบไหน ใช่คนนี้ป่ะ เอ๊ะก็ไม่ใช่งั้นฉันหาอีกคนหนึ่งมาสร้างตัวกับฉันคนนี้ไว้จับตูดเล่นไหม และถ้าต้องการสวยประมาณนี้และรักเดียวใจเดียว ไอ้ที่กูดึงดูดมาสร้างตัวได้เลยยังไม่เจ๋งก็ดึงดูดคนนี้มาทำหน้าที่นี้พอสร้างฐานะเสร็จอัพผู้หญิงอีกคนที่สวยพอที่เราต้องการมาเป็นคู่คนนี้ไว้จับตูดเล่นเหมือนเดิมในอีก5ปีข้างหน้า ถ้าซกมากหรือติดโรคก็ทิ้งไปไม่ต้องยุ่งเพราะกูก็ไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วมึงไปติดโรคมาเองมึงไปท้องมาเองไม่เกี่ยวกับกู สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครที่ต้องการไปต่อ เกี่ยวกับ ผู้ชายสายเข้มแข็งแล้วกันนะผู้ชายสายแกร่งเลย เอาให้แม่งแบบเหี้ยมเลย เอาชนิดว่าใจมันแกร่งเหมือนหินเนี่ยไปลุยต่อในคอร์สแมนสโนวาได้เลย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปปลดต้องการสมัครคอร์สแมนสโนวาครับโอนชำระ 9,900 บาทเข้าเรียนได้ทันที ผู้หญิงเป็นยังไงไม่ต้องสนใจเรารู้เทคนิครู้เกมรู้วิธีการรักษาเส้นทางตัวเราเอง แค่ทำตามในคอร์สนั้นง่ายๆ ทำไปเรื่อยๆให้เวลาตัวเองสัก 1-3 ปี เรากลับมาหันมาดูตัวเองอีกทีในสัก 1-3 ปีข้างหน้า อ๋อผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนี่หว่า วันนั้นชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลไม่ใช่วิ่งไล่ตามจีบผู้หญิงนะคอร์สนี้ มันคือการค่อยๆหว่านเสน่ห์เก็บสต็อกไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งผู้หญิงรายล้อมเราเต็มไปหมด แบบที่เราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องไล่ตามใครเลย ไปลุยต่อในนั้นได้เลยให้เวลากับคอร์สเนี่ยสัก20 ชั่วโมง แล้วทำตามมันไปสักระยะหนึ่ง เราจะรู้เลยว่าอ๋อความเข้มแข็งแม่งเป็นอย่างนี้นี่เอง ลุยกันต่อ